อันนี้ผมไม่อัปเกรดนะ เอาตังค์ไป roll ดีกว่าครับ shimmer นี่ผมเก็บไว้นะ เพื่อที่จะเอาเลือดและเรียบร้อยครับ มาแบบธรรมชาตินะไม่ต้อง roll แล้วผมก็จะไม่รีบด้วย ผมจะขายบอลเลย เพราะว่าผมจะอ่อนให้เขานะ ผมไม่อยากให้เขาตายนะครับ ขายบอลให้เหลือแค่ 3 ตัวพอนะ แล้วก็เล่น Sevika 3ดาว ผมเหลือแค่ 3 ตัวนี้พอนี่เลย เพราะว่ายังไงเลือด 16 เขาไม่ตายแน่ ถ้าเกิดผมเหลือ 3 ตัวครับ ใช่ น่าจะซื้อเลยนะ ไปดิ รออะไรล่ะ โอเค ดึงเชิงครับ ดึงเชิง <laughs> เรียบร้อยครับ Sevika 3ดาว แล้วรอบนี้ถ้าเกิดผมชนะเขาก็น่าจะไม่ตายนะ นี่มีคนพิมพ์ GG นะครับ มาแล้ว Sevika 3ดาว เรียบร้อยครับ ปล่อยเงินรัวๆแน่นอน เงินผมน่าจะมีเป็นร้อยอ่ะ เออ <laughs> เรียบร้อย damage เป็นแสนนะครับทุกคนดูทางขวามือ แสนหมื่น Sevika โคตรบ้าครับเขาเหลือหนึ่งเห็นปะไม่ตายแน่นอนครับ3ตัว โอเค ผมพยายามจะทำ5บาท3ดาวเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะก็ roll ครับลำยับลำแบบไม่รอนะครับ ไม่รู้จะมีตัวอะไรทำได้หรือเปล่า แต่เหมือนจะตังค์ไม่พอนะ เพราะว่าไม่ทันด้วยแหละ เออมันเล่นไม่ทันด้วยแหละครับ โอเคเก็บลัมเบิลมาครับลัมเบิลนี่น่าจะทำไม่ได้ เพราะว่ามีคนเล่นนะ อันนี้เจสนะครับผมงงอะไรอยู่เนี่ย ขายตัวอะไรดี ผมคิดอยู่ทำอะไรดีนะครับ จัดเลี้ยงไม่ทันนะเหลือ4วิสุดท้ายด้วยนะครับ หมดดีไหมโอเค ไม่ทันนะครับ แล้วก็ตัว 5 บาทลงไปเต็มเลย <laughs> เป็น legend board แบบแท้จริง โอเค ก็น่าจะ GG ไปครับเกมนี้ แล้วเขาก็ไม่กดยอมให้ด้วยนะ อันนี้ต้องขอบคุณเขานะครับว่าแบบให้โชว์นะ เอาพิมพ์ GG มาผมก็ GG ต่อไปนะครับ เขาให้เราได้โชว์ Sevika 2รอบเลยต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับ ก็ GG นะครับ เกมนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับบอร์ดเคมอรอน